หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น เมื่อวานนี้ญาตินำร่างของพันตำรวจเอกธิติสรรค์หรือผู้กำกับโจ้ออกจากนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ศาลาจิรวัฒน์รัชนิบูลวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนซึ่งเมื่อคืนนี้พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดซึ่งเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาของผู้กำกับโจ้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมคืนแรกซึ่งมีครอบครัวของผู้กำกับโจ้รวมถึงเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ห้าสิบเจ็ดร่วมพิธีท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าขณะทนายความของผู้กำกับโจ้นายวีรศักดิ์นาคินเปิดเผยว่าตอนนี้ทางนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยส่งเลือดและชิ้นเนื้อไปตรวจที่สถาบันพยาธิวิทยาและสถาบันพิษวิทยาอีกครั้งโดยจะทำรายงานแจ้งไปที่พนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่นซึ่งคาดว่าประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์น่าจะรู้ผลเบื้องต้นครอบครัวและทนายความพูดคุยกับแพทย์เรียบร้อยแล้วโดยหลังประกอบพิธีทางศาสนาเสร็จสิ้นจะไม่มีการนำร่างไปชันสูตรที่ใดต่อซึ่งญาติจะขอเก็บร่างเอาไว้ก่อนไม่ต้องมาขอโทษสาวยืนยันเอาผิดถึงที่สุดเจอโชเฟอร์ลวนลามจากกรณีหญิงสาวท่านหนึ่งถูกคนขับรถแท็กซี่ลวนลามหันหลังเอื้อมมือมาดึงข้อมือผู้เสียหายเอาไว้และใช้มืออีกข้างจับขาและดึงมือผู้เสียหายไปดมไล่ตั้งแต่ข้อมือจนถึงแขนซึ่งผู้หญิงท่านนี้ได้ไปแจ้งความแต่คนขับรถแท็กซี่พยายามจะขอโทษและบอกให้ลบคลิปทิ้งซึ่งทางหญิงสาวก็รับปากเพื่อที่ให้คนขับปล่อยเธอลงจากรถจนเหตุการณ์นี้กลายเป็นที่สนใจของชาวโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากล่าสุดช่วงเย็นเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวได้โทรสอบถามพี่สาวของผู้เสียหายที่เอาคลิปนี้มาลงเตือนภัยโซเชียลซึ่งเธอได้พาน้องสาวไปแจ้งความแล้วที่สน.ราชบูรณะทางตำรวจกำลังสอบปากคำโดยผู้เสียหายยืนยันดำเนินคดีกับโชเฟอร์รายนี้ให้ถึงที่สุดเพื่อให้รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำไว้เบื้องต้นตำรวจรู้ตัวโชเฟอร์รายนี้แล้วและจะเร่งติดตามตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรวันนี้ประชุมครม.จับตากระทรวงคมนาคมชงเดินหน้าบ้านเพื่อคนไทยเฟสแรก ห้าพันเจ็ดร้อย ยูนิตเงินทุน ห้าพัน ล้านบาทส่วนร่างกฎหมายกาสิโนและพนันออนไลน์ยังไม่เข้าเนื่องจากอยู่ระหว่างที่กระทรวงการคลังเปิดรับฟังความเห็นของประชาชนโดยจะครบกำหนด สิบสี่ มีนาคมจากนั้นจะเข้าที่ประชุมครม.และส่งสภาพิจารณาอย่างไรก็ตามร่างทั้งสองฉบับนี้ไม่จำเป็นต้องเข้าครม.พร้อมกันเพราะคาดว่าร่างพรบ Entertainment Complex น่าจะเสร็จก่อนส่วนกระทรวงอื่นๆที่น่าสนใจจะมีกระทรวงอุตสาหกรรมเสนอกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิตและการจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิต หกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ส่วนกระทรวงพลังงานเสนอมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าให้กับประชาชนจับตาวันนี้ สิบเอ็ด มีนาคมช่วง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกกพ.เตรียมเปิดเวทีชี้แจงตอบข้อซักถามผลการคำนวณค่า เอฟ ที และข้อเสนอทางเลือกเพื่อเปิดรับฟังความเห็นผู้ประกอบการพิจารณาประกาศเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม หกสิบแปด เบื้องต้นกกพ.ทำข้อเสนอราคาค่าไฟไว้สามทางเลือกนั่นคือลดค่าไฟตรึงค่าไฟและขึ้นค่าไฟ เพื่อคืนเงินให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่แบกภาระอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า หมื่นล้านบาท แต่ก่อนหน้านี้กกพ.เสนอลดค่าไฟไป สิบเจ็ด สตางค์เพื่อเป็นทางเลือกให้กับภาครัฐได้ทบทวนและปรับปรุงเงื่อนไขการสนับสนุนทั้งในรูปแบบของส่วนเพิ่มราคารับซื้อไฟหรือ adder และ เอฟ ไอ ที ผ่านการอุดหนุนราคารับซื้อไฟฟ้าในกลุ่มผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็กและกลุ่มผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากเพื่อให้อุดหนุน adder และ เอฟ ไอ ที สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงซึ่งถ้าเดินตามนโยบายนี้ค่าไฟสามารถลดลงได้ทันทีประมาณหน่วยละ สิบเจ็ด สตางค์จากค่าไฟปัจจุบันเฉลี่ยอยู่ที่หน่วยละ สี่บาทสิบห้า สตางค์จะเหลือหน่วยละประมาณ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์นี่เป็นการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนได้ด้วย สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน